มีผู้ชายคนหนึ่งคบกันเป็นเพื่อนมาตลอด แต่ว่าเขาก็มีแฟนอยู่นะคะ
อืม
ตอนนั้นเราก็ไม่มีใครแล้วเราก็กำลังอ่อนแอ เหมือนว่าผู้ชายคนนี้เขาเข้ามาในจังหวะที่เราอ่อนแอพอดี แล้วพอมันมีอะไรเกินเลยไปมากกว่านั้น
อืม
เรารู้สึกดีแล้วอยู่ดีๆเขามาบอกเลิก เขาก็บอกว่าเขาขอไปดูแลคนของเขา คือไม่น่าจะมาเล่นกับความรู้สึกเราด้วยเลย ทั้งๆที่เราก็อ่อนไหวง่าย ไม่น่าจะมาทำกันแบบนี้เลย
ความสัมพันธ์ตรงเนี้ยที่มันเกิดขึ้นน่ะครับคุณแนน ตบมือข้างเดียวมันดังไหม?
มีผู้ชายคนหนึ่งคบกันเป็นเพื่อนมาตลอด คือประมาณว่ามาหยอกมาล้อมาเล่นมาแซวอะไรกันอย่างเงี้ยค่ะ ก็พี่ไม่เคยคิดอะไร ไม่เคยคิดว่าจะชอบหรือรู้สึกดีอะไรเลยนอกจากเพื่อนเลยค่ะ จริงๆ แต่มองว่าเขาเป็นคนหน้าตาดีคนนึงแหละ เราก็ขยันชอบเขาในมุมนี้ค่ะ
อือฮึ
แต่ว่าเขาก็มีแฟนอยู่นะคะ
อืม ครับ
อ่าเหมือนว่าเขามีเรื่องอะไรที่ไม่สบายใจเกี่ยวกับตัวแฟนเขาอะค่ะ เขาก็จะมาปรึกษา
อืม
แล้วก็จะมาเล่า แล้วก็จะเป็นที่ให้เขาระบายแม้กระทั่งตีหนึ่งตีสองบางทีพี่ก็ตื่นมารับโทรศัพท์อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ครับ
เวลาเขาเมามั่งอะไรมั่งอย่างเงี้ยค่ะคือเราสามารถ
อืม ครับ
support ทางความรู้สึกแล้วก็อะไรได้หลายๆอย่างจนกระทั่งมีครั้งหนึ่งเขาชวนเราไปงาน
อือฮึ
แล้วเราก็อ่านึกอยากไปพอดี เพราะว่าปกติเราเป็นคนไม่ค่อยได้ไปไหนมาไหนอะค่ะ ก็เลยอาลองไปดู หลังจากนั้นเขาก็เริ่มมีแบบท่าทีชวนไปไหนมาไหนบ่อยๆอย่างเงี้ยค่ะ เพราะว่าจังหวะตอนนั้นเราก็ไม่มีใครแล้วเราก็กำลังอ่อนแอ เหมือนว่าผู้ชายคนนี้เขามารับรู้ในสิ่งที่เราเป็นในครอบครัวของเรา แล้วก็ในตัวเราอะค่ะ
อืม
มากเกินไป แล้วมันเหมือนเป็นจุดอ่อนที่เปิดให้เขาเข้ามาในจังหวะที่เราอ่อนแอพอดี มันก็เลยเกินเลยสถานะเพื่อน เราก็เลยรู้สึกอยากจะ support แล้วก็รู้สึกแบบเต็มใจที่จะช่วย เพราะว่าเห็นใจเขาในสิ่งที่เขาเป็นอยู่อะค่ะ แต่เราไม่รู้นะคะว่าตรงนั้นเขาคิดยังไง
อือฮึ
ช่วงเวลาที่เราไปไหนมาไหนด้วยกันมันจะมีแบบพฤติกรรมการกระทำคำพูดทุกสิ่งทุกอย่างมันทำให้เราเป็นตัวของตัวเองมีความสุขมากอะค่ะ เหมือนว่าเขาเป็น safe zone เป็นแบบที่ที่ทำให้เราสบายใจอะค่ะ ทุกครั้งที่เราไม่ได้เจอหน้าเขา
อือฮึ
เวลาที่เราเหนื่อยล้าจากการทำงานหรือเรื่องปัญหาครอบครัวอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็จะทักไปบอกเขาว่าเหนื่อยมากเลยวันนี้เอาหน้ามาให้เห็นหน่อยได้ไหม เขาก็จะขับรถออกมาประมาณนี้ค่ะ เอาหน้ามาให้เราเห็นเราก็รู้สึกดี แล้วพอมันมีอะไรเกินเลยไปมากกว่านั้น
อืม
เรารู้สึกดีแล้วความรู้สึกของเราเริ่มลงไปครึ่งนึงแล้ว ก็เลยกลายเป็นว่าเรามีความรู้สึกให้เขาไปแล้ว แล้วอยู่ดีๆเขามาบอกเลิก เขาก็บอกว่าเขาขอไปใช้ชีวิตของเขาขอไปดูแลคนของเขาที่คิดว่าเขาจะเข้ามาแบบคอย
อือฮึ
support ความรู้สึกหรือเป็นกำลังใจให้อย่างนี้ค่ะ แต่มันไม่ใช่ กลายเป็นว่าเขามาซ้ำเติมแล้วก็ทำให้เราเสียใจไปเลยอะค่ะ
อืม
พี่คิดว่าพี่จะมองหน้าเขาได้อีกไหม จะมองเขาเป็นคนยังไง เพราะว่าเหมือนเขามาทำให้เรารู้สึกดี เหมือนเข้าใจเราทุกอย่าง แต่สุดท้ายเขามาซ้ำเติมทำให้เราเสียความรู้สึก เขาไม่รักษาความเป็นเพื่อนเอาไว้เลย
ความสัมพันธ์ตรงเนี้ยที่มันเกิดขึ้นน่ะครับคุณแนน ตบมือข้างเดียวมันดังไหม?
ก็ใช่ค่ะ
ถูกไหมครับ มันไม่ใช่ความผิดที่เขาคนเดียวนะครับ คุณแนนต้องยอมรับให้ได้นะว่าตัวเองก็มีส่วนผิดในเรื่องนี้
มันมันก็จริงค่ะ
ห้าสิบห้าสิบ เขาก็ผิดห้าสิบห้าสิบ
ใช่ค่ะ
เราก็ผิด ห้าสิบห้าสิบ สิ่งที่มันผ่านไปแล้วอะครับ โอเค คุณแนนเสียใจผมรู้ครับ แต่ทำยังไงให้คุณแนนไม่กลับไปเจอสถานการณ์แบบนี้อีก ไม่ว่าจะกับคนนี้หรือกับคนไหนก็ตามในอนาคต ก็คือคุณแนนต้องวางขอบเขตให้มันชัดเจน มันก็ต้องยอมรับ เพราะว่าเราไปแหกกฎความสัมพันธ์เพื่อนเสียงั้น มันก็ต้องยอมรับผลที่ตามมา ถ้าเกิดใครสักคนหนึ่งอะครับ ผมก็มีเพื่อน ๆ ที่หน้าตาดี ดีๆเยอะนิสัยดีๆเยอะถ้าคนไหนครับที่ผมรู้สึกว่าเขาเป็นเพื่อนที่ดีแล้วผมรักเขาแล้วผมรู้สึกว่าเออคนคนนี้เราอยากจะเก็บไว้เป็นเพื่อนนานๆผมจะไม่แหกกฎเพื่อนครับนึกออกปะต่อให้มีโอกาสก็จะไม่ทำเมื่อไหร่ที่เราแหกกฎเพราะอารมณ์ตรงนั้นเนี่ยมันจะทำให้ความสัมพันธ์ของเรากับเพื่อนคนนี้ไม่เหมือนเดิมอีกต่อไปแล้วมันทำให้เราเสียเพื่อนดีๆไปแล้วต้องมานั่งเสียใจแบบนี้ทั้งๆที่ก่อนหน้านี้ครับถ้าสมมติว่าคุณแนนนะครับเป็นเพื่อนเขาไปปกติแล้วก็อยู่ในขอบเขตที่มันโอเคทุกวันนี้ก็คงได้ไปไหน่มาไหนกับเขาตามปกติแล้วก็ยังมีเขาในชีวิตครับ
ใช่ค่ะ อืม ใช เขารับรู้เรื่องของพี่ทุกอย่างแต่ทำไมต้องมาซ้ำเติมกันคือไม่น่าจะมาเล่นกับความรู้สึกเราด้วยเลยทั้งๆที่เราก็อ่อนไหวง่ายตัวเขาก็มีคนของเขาอยู่แล้วไม่น่าจะมาทำกันแบบนี้เลย
อืม รอบหน้าถ้าเรารู้ว่าจิตใจเราอ่อนแอถ้าเรารู้ว่าคน่นี้ทำให้เรารู้สึกหวั่นไหวและเขามีแฟนแล้วเราควรจะห่างกับเขาเพื่อกลับไป
ใช
reset ใจตัวเองใหม่ก่อนไม่ใช่ว่ารู้ว่าตัวเองหวั่นไหวแต่ยังคงไปเจอเขาตามทุกครั้งที่เขานัดโดยที่ไม่มีการเบรกตัวเองเลยแล้วปล่อยให้ทุกอย่างมันเลยตามเลยไปถ้าเราไม่เข้าไปอยู่ในเหตุการณ์เนี่ยมันจะไม่ได้ส่งผลอะไรกับชีวิตเราเลยแต่เราเอาตัวเองเข้าไปในเหตุการณ์นี้เอง
กลายเป็นพี่ก็ผิดใช่ไหม
ใช่ครับคือถ้าสมมุติว่าคุณแนนยังมัวแต่โทษเขาอะคุณแนนจะไม่ได้พัฒนาอะไรเลย
พี่ไม่ได้โทษพี่ไม่โทษเขาเลยจริงๆพี่ก็มองว่าเขาเป็นคนดีคนหนึ่งแต่พี่เสียความรู้สึกอ่ะเออ
เข้าใจครับไอ้ตรงที่เสียความรู้สึกตรงนี้นี่แหละครับมันคือเรานำพาตัวเองมาด้วย ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เรารู้ว่าเขาเป็นเสือแต่เราก็ยอมเป็นเหยื่อให้เขากินน่ะจะโทษใครอ่ะก็ต้องโทษตัวเราที่ยอมไปเป็นเหยื่อให้เขาด้วยเสือมันไม่มารูปแบบเสือหรอกเคย่เห็นโจรคนไหนบอกไหมผมเป็นโจรครับขออนุญาตปีนเข้าบ้านนะครับไม่มีครับโจรเขาจะมาเนียนๆมามืดๆโจรที่เขามืออาชีพเขาไม่บอกหรอกว่าเขาเป็นโจรน่ะ
ใช แล้วทีนี้แล้วทีนี้แล้วทีนี้ถ้าสมมติว่าเจอหน้ากันพี่จะมองหน้าเขายังไงดี
ตอนนี้คุณแนนต้องเอาตัวเองให้รอดก่อนอย่าไปคิดเรื่องว่าความสัมพันธ์จะเป็นยังไงต่อไปทำยังไงให้ตัวเองอะความรู้สึกกลับมาเป็นปกติก่อนนี่คือสิ่งที่สำคัญที่สุดและอนาคตจะอยากเป็นเพื่อนกันหรือไม่อยากเป็นเพื่อนกันปล่อยให้เป็นเรื่องของอนาคตครับความรู้สึกตัวเองต้องกลับมาอยู่ในโหมดปกติก่อนไม่ใช่โหมดที่เป็นแบบนี้นึกออกไหมอืม
พี่ก็พยายามอยู่ค่ะเพราะว่ามันเสียความรู้สึกมาก
พยายามนะ อืมเข้าใจครับเข้าใจก่อนที่จะมีอะไรกันเนี่ยพี่ได้บอกเขาไหมว่าเออแล้วแฟนเธอล่ะแล้วเขาตอบว่ายังไงมีปะ
ค่ะ ปัญหาของแฟนเขาพี่ขอไม่พูดถึงดีกว่าประมาณว่าเขาอยู่ด้วยกันในสถานะที่เป็นความสงสารเป็นความรับผิดชอบอะค่ะที่เขาต้องดูแลกันเพราะว่า
ผมกำลังจะบอกผมกำลังจะบอกพี่แนนว่าพี่อย่าโดนเขาหลอกมาตั้งนานแล้วพี่อาจจะไม่รู้ตัวถ้าเขาคิดว่ามันคือความรับผิดชอบอะเขาไม่ต้องสงสารหรอกครับเขาคบกับเราต่อไปสิเขาสงสารแล้วกลับไปทำไมถ้าเขาไม่รักแล้วอะพี่โดนหลอกมาตลอดแหละ
เขาอยู่ พี่ไม่คิดจริงๆว่าเขาหลอกพี่เพิ่งจะมารู้เมื่อวานนี้
นี่แหละเป็นบทเรียนให้พี่รู้ครับครั้งหน้าพี่จะไม่พลาดอีกอืม
ดีจังเลยเขาไม่รู้สึกอะไรเลยเขาก็ยังลอยหน้าลอยตาปกติทำตัวปกติมากไม่มีความรู้สึกอะไรเลยหรออะไรแบบเนี้ยถ้าเข้ามาหลอกก็รู้ว่าเราเป็นของเราแบบนี้เราอยู่ของเราดีๆก็ดีอยู่แล้วเรากำลังเฟลเรากำลังเสียใจมีแผลใหญ่มากเขาเข้ามาซ้ำแบบเป็นแผลใหญ่กว่าเดิมมันไม่สมควรค่ะพี่ก็เลยโกรธพี่โกรธเลยแหละ
อืม อืม อืมเข้าใจเข้าใจนั่นแหละเนาะเป็นบทเรียนแล้วกันรอบนี้ไม่มีอะไรละแล้วก็รอบหน้าไม่พลาดแบบเดิม
ค่ะ พี่มองว่าเขาจะต้องเข้ามาอีกแน่ๆพี่เลยคิดว่าถ้าพี่รู้ขนาดนี้พี่ก็คงไม่แล้วคงไม่ได้จะเป็นแม้กระทั่งเพื่อนด้วยค่ะคงจะมองหน้าเขาเรารู้สึกดีอยู่เขาไม่ได้อีกแล้วล่ะ
ดีครับ โอเคครับเป็นกำลังใจให้นะ
ค่ะ
ครับสวัสดีครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ
ก็สำหรับใครนะครับที่อยากโทรปรึกษาหน้าไมค์แบบนี้นะพบกับรายการ The Love Radio ได้ทุกวันอังคารพฤหัสเวลา สองทุ่มถึงสี่ทุ่มครับใครอยากปรึกษาเรื่องความรักนะครับห้ามพลาดแล้วพบกันครับผม Chong Charis ครับ